World is out of sight. I could today, let me know side to that. Just let them in, just let them see. Be the good girl, what I have to be. See the feel, just let them know. Well, now they know. Let go, let go. Can't hold me back anymore. Let go, let go. There's a door. I don't care what they're going to say. The storm is on. Hold that by
It's funny how some distance.
Sexy.
ขอขอเสียงปรบมือให้กับน้องอาสิบสามของเรากันด้วยค่ะ เก่งมาก ๆ เลยค่ะลูก
สุดยอดมากๆครับน้องบิวตี้นี่ไงครับอนาคตนักร้องนำแน่ๆครับ
ใช่ นักร้องนำอะไรคะพี่โส
อ่าแซวน้องเล็กชื่อน้องอะไรคะ
พี่น้องโมเอะค่ะ
น้องโมเอะน้องโมเอะกี่ขวบแล้วคะ
สี่ขวบ
สี่ขวบร้องเพลงได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมาก
สี่ขวบ เก่งมาก
เพราะพี่บิวตี้กับพี่ปาโกได้แค่ Lady Go
อย่าอย่าใช้คำว่าพี่ปาโกครับพี่ปาโกร้องเพลงเพราะครับ แล้ว
โอเค
แล้ว ฝึกร้องเพลงนี้นานไหมครับ
นานค่ะ
กี่วันครับ
ห้าวัน
โอ้
นานจริงค่ะพี่โก
ห้า ห้าวันวันนี้เชื่อเลยครับมีกำลังใจดีๆจากคุณแม่ใช่ไหม แม่มาไหมไหนคุณแม่อยู่ตรงไหน
นี
นี่่อ่ารับลูกโป่งรับลูกโป่ง
อ่ะไปรับลูกโป่งค่ะ
อ่า อ่าแล้ว
มาถ่ายรูปนะคะ
ยืนตรงนี้ก่อนครับอ่ายืนตรงนี้ถ่ายรูปสวยๆอย่าลูกโป่งบังหน้าอ่า
ต้องบอกว่าคนนี้เขาพร้อมจริงๆค่ะพี่โกเขาพร้อมตั้งแต่อาแรกแล้ว อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้อง อา สิบสาม ด้วย